สำหรับในช่วงนี้ก็ ขอโอกาสคณะสงฆ์และก็ขอ เจริญพรญาติโยม ในช่วงที่กำลังขนขวาย ในการถวายภัตตาหาร ญาติโยมที่มาร่วมกันใส่บาตรก็พากันไปขนขวาย ผู้ใดพอมีเหือมีแห้งก็เอาเหือเอาแห้งไปให้ท่าน ไปยกไปย่อ สำหรับกับข้าวกับปลา อาหารหวานอาหารข้าวอะไรต่างๆผัก หญ้าหาปีก ผักหญ้าอาปีก <laughs> ทางบ้านกลางใหญ่เพิ่นว่าผักหญ้าอาปีกผักมีสี่ใบ แล้วแต่ มีของกินของท่าน ก็ยกมาถวายแก่พระภิกษุสามเณร และก็ อุบาสิกาแม่ชี แม่ขาว ที่มาปฏิบัติธรรม มื้อนี้เป็นมื้อแรก มื้อเริ่มแรก ก็มีญาติโยม มาจากทาง หลายหมู่บ้าน ส่วนหนึ่งก็มาปฏิบัติธรรมอยู่วัดบรรพตมโนรม เสร็จแล้วก็เคลื่อนมาสู่วัดสว่างโป่งเสือก อันนี้เป็นธรรมเนียมถือปฏิบัติ มาหลายปี สิเหตุงานปฏิบัติธรรมก็สอบถามกันเบิ่ง ทางวัดบรรพตมโนรมเอามือใดฮอดมือใด ทางวัดสว่างโป่งเสือก โดย ในนามของทางอำเภอหวานใหญ่ มีทาง เจ้าคณะอำเภอเป็นประธาน นอกจากนั้นแล้วก็มีคณะสงฆ์ ในเขตอำเภอหวานใหญ่ร่วมกัน พร้อมทั้ง พ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนข้าราชการ ร่วมกัน ดำเนินการดำเนินงาน มาหลายปีแล้ว หลายปีแล้ว อันนี้เพิ่นบ่ได้ลงข้างที่ไว้เนาะ จื้อบ่ได้แล้วล่ะใจมันจักปีแล้ว สี่สิบเจ็ดแล้วบ่ <laughs> เจ้าคณะอำเภอว่าสี่สิบเจ็ดแล้ว ครั้งที่เนี่ยสี่สิบเจ็ดแล้ว แต่เป็นคนก็โอ้นี่สี่สิบเจ็ดปีแล้วก็ เป็นพ่อบ้านพ่อเฮือนไปแล้วออกครอบออกครัวได้ ก็ได้เฮ็ดกันสืบต่อกันมาหลายปี ญาติโยมก็ได้มามีส่วนร่วมน้ำกัน ทุกส่วนทุกฝ่าย ฝ่ายจัดเตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่เอาไว้หา เฟื่องมาปูหาศาสตร์มาเตรียมไว้เตรียมฟืนเตรียมไฟ ดังที่กล่าวเมื่อวานนี้ว่าเทวดาเนี่ยเป็นผู้เตรียมสถานที่เอาไว้ท่านักปฏิบัติธรรม นอกจากเทวดาอีหลี เป็นลูกขะเทวดาผู้รักษาป่าไม้ ภูมิเทวดา รักษาพื้นแผ่นดินไว้นอกจากนั้นแหละก็เทวดาคนนี่แหละ เทวดาคนคณะสงฆ์ ชาวบ้านก็พากันมา จัดเตรียมสถานที่เอาไว้คือกัน ก่อนสิมาหมู่บ้านนี่ก็พอดีมี ญาติโยม ชาวบ้านกลางใหญ่หลายคน เขาเจ้าได้ ทราบข่าว ที่แรกว่าสิเอาบุญกองเข่านี่ปกติเพิ่นสิเอาวันที่ห้าธันวา ก็เลยบอกให้ฟังว่าวันที่ห้ามีได้อยู่นำได้ สิไปงานปฏิบัติธรรมวัดสว่างโป่งเสือกเพิ่นก็เลยเลื่อนมือ เลื่อนมือจากวันที่ห้าไปเป็นวันที่สาม สามสิบ ถวายเสร็จแล้ว ก็พอดีได้เข้ามาโมทนา มาอุปถัมภ์งานปฏิบัติธรรม อันนี้ก็พอดีว่ามีญาติโยม ได้ไปร่วมบริจาค ปัจจัยทายทานข้าวปลาอาหาร ก็มีญาติโยมผู้หนึ่งเราไปนั่งคุยนำ ก็ได้ความคิดเออก็พอดีละ ข่อยสิได้แนวไปเว้าซั่นดอกได้แนวไปเทศได้แนวไปเว้าสู่ญาติโยมทาง มุกดาหารฟัง แล้วว่าการทำบุญสุนทานนี่ก็ บ่ได้จำเป็นว่าจะต้อง เป็นคนเด่นคนดัง ขอได้มีส่วนร่วมนำเพิ่น เหมือนกับจิ๊กซอว์ อันหนึ่งให้ต่อ จิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์ให้มันเติมมันเต็ม หรือว่าบางเทื่อเราก็เว้าเกี่ยวกับ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการปิดทองหลังพระ เฮาปิดทองแต่หน้าพระพระก็งามแต่ทั้งหน้า ทั้งหลังก็บ่งาม ถ้าหากเฮา ปิดทองหลังพระหลายคนปิดมันก็คอย ขยาย ความงามจากทั้งหลังมาทั้งหน้าได้ ปิดหลายคนเข่าหลายคนเข่าก็งามทั่วองค์งามหมด อันนี้ความเว้าของญาติโยมก็เป็นตะคึดเพิ่นคึดฮอด คำเว้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ก็ยังมีคำเว้าที่เป็นหลักธรรม หลักธรรมในการทำบุญสุนทาน ก็พอได้เป็นแค่น็อตตัวหนึ่งก็ยังดี สมมติว่าการ สร้างรถจังซี่เนาะการเฮ็ดรถการเฮ็ดเฮือนคือกัน ได้เป็นตะปูดอกหนึ่ง ได้เป็นไม้แผ่นหนึ่ง ก็ยังว่าได้มีส่วนร่วมได้มีส่วน เป็นส่วนสำคัญเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนำกัน ญาติโยมที่มาใส่บาตรก็คือกัน มื้อนี้ก็เป็นฟันเฟืองอันนึงเป็น เป็นน็อตอันนึงก็ได้เป็นตะปูเป็นเสา มันก็มาประกอบกันคือรถเนี่ย รถมันก็ประกอบไปหลายอย่าง บ่แม่นว่าน้ำมันสำคัญบ่แม่นว่าล้อสำคัญบ่แม่นว่าพวงมาลัยสำคัญ บ่แม่นว่ากุญแจสำคัญ ทุกส่วนนี่สำคัญนำกันหมด ขาดอันใดอันหนึ่งก็ไปบ่ได้ สตาร์ทเครื่องได้แล้วบ่มีล้อมันก็บ่ไป ฉันว่าเครื่องมันสำคัญรถนี่เครื่องมันสำคัญกว่าหมู่เด้ เจ้าประกอบเครื่องเรียบร้อยสตาร์ทติดแล้วบ่มีล้อมันก็บ่ไป เพราะนั้นก็มีส่วนสำคัญนำกันหมด พระสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาญาติโยม ก็มาเป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะขับเคลื่อนงานปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็มาทำหน้าที่นั่นแหละ ธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะ หน้าที่ของเฮาชาวพุทธแม่นเพ้อบัดนี้หน้าที่เราชาวพุทธ ไม่ยั้งหยุดศึกษาหาความรู้ นี่เป็นหน้าที่อันที่หนึ่งเนี่ยต้องศึกษาหาความรู้ ตามลำดับ หาความรู้ทางด้านใดแน่ นี่แหล้วญาติโยมก็มาหาความรู้ในการให้ทานเฮ็ดแนวใด ทานจังละมีอานิสงส์หลาย มาคู่มือก็ได้ฟังคู่มือเนี่ยเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง ถ้าหากว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา นี่ยังบ่ทันเห็นอยู่นี่ ปกติแล้วก็สิเห็น ทาง มหาดอนบ่ มหาดอนทางครูบาดำ ทางเจ้าคณะอำเภอเพิ่นแซวอยู่เรื่อยสามดอมาพ้อกันว่าซั่นดอแดงดอดอนดอดำ ทางเจ้าคณะอำเภอมันสิฮ้องสามดอ คันมีครูบาอาจารย์มาก็ยามมื้อเช้าญาติโยมก็สิได้ฟัง ธรรมิกถาอยู่ทางธรรมาสน์หน้ากองหน่วยการพุ่นละ คันบ่มีมากก็ฝ่ายโฆษกชาวบ้าน แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเราเพิ่นเว้าหน่อยซะ ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์เว้าน้อย เว้าหลายมีได้แต่ว่าเฮ็ดงานหลาย เว้าน้อยแต่ว่าเฮ็ดงานหลาย ญาติโยมก็สิได้ฟังได้ฟังเก็บเกี่ยวเอาความรู้แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ หน้าที่เราชาวพุทธไม่ยั้งหยุดศึกษาหาความรู้ โดยเฉพาะไตรสิกขาเนี่ยแหละสำคัญ ศีล สมาธิปัญญาเป็นสิ่งสำคัญ ญาติโยมก็ศึกษาเรื่องทานนำเนาะศึกษาเรื่องทาน ว่าทานแนวเลย มันล่ะเป็นอานิสงส์ผลบุญเฮ็ดจังใด จังสิได้อานิสงส์หลายเฮ็ดจังใดมันจังถูกจังต้อง ตาม หลักธรรมคำสั่งสอน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นชี้แจงแสดงเอาไว้ ก็เฮาก็มาศึกษา พร้อมควบคู่ปฏิบัติดัดกายใจอันที่สองนี่คือการปฏิบัติ ศึกษาเราลงมือปฏิบัติเฮ็ดธรรม หูจักว่าการให้ทานต้องเฮ็ดแนวใดก็ลงมือปฏิบัติคือจังตอนนี้แล้วนี่ ญาติโยมได้ศึกษาเฮียนรู้แล้ว ได้มาใส่บาตร เวลาประเคนของพระเฮ็ดจังใด ยกของมาแล้วน้อมเข้าไปถวาย น้อมเข้าไปถวาย ยกขึ้นถวาย แก่พระสงฆ์องค์เจ้า ฝ่ายผู้ยิ่งก็เข้าไปทางแม่ชีแม่ขาว น้อมเข้าไป ยกย่อถวายเพิ่นเพิ่นเป็นผู้มีศีลเมื่อคืนนี่เพิ่นสมาทานศีล เพิ่นย่านนอนบ่หลับ ย่าน เจ้าที่กวน <laughs> ย่านผีมากวน พากันสมาทานศีลอึกกระทึกเออมานอดไม่แล้วก็ บ่กล้านอนละละต้องสมาทานศีลก่อนมานอนป่า ต้องสมาทานศีลก่อนเพราะฉะนั้น เพิ่นก็เป็นผู้มีศีลแล้ว เฮาได้สมาทานศีลห้า เฮาก็น้อมถวายผู้เพิ่นมีศีลแปด ก็ได้บุญได้อานิสงส์ อันนี้แหละเฮาได้มาปฏิบัติ ซ้ำนี่ก็เป็นการปฏิบัติคือกันนะเป็นการปฏิบัติคือกัน ส่วนนักปฏิบัติธรรม หลังจากเปิดงานมื้อแรกนี้แล้วมันก็เริ่มปฏิบัติแล้วมันนี่ เข้าสู่การปฏิบัติเข้มข้น เข้มข้นขึ้นกว่าเก่า อันนี้ญาติโยมในช่วงนี้ก็ปฏิบัติ ในส่วนของศาสนาพิธี ก็ได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เหตุกระทำ พาลูกพาหลาน ประสานเอามือแฟนพ่วงแขนกันมาทำบุญร่วมศาสตร์ตักบาตรร่วมขัน สร้างคุณงามความดีร่วมกัน อันนี้คือการปฏิบัติในส่วนหนึ่ง นอกจากปฏิบัติแล้วก็ซอยกันเผยแผ่บัดนี้ พร้อมควบคู่ปฏิบัติดัดกายใจแล้วนำไปเผยแพร่แก่ปวงชน เอาไปบอกเอาไปเว้าเอาไปเฮ็ด เฮ็ดเป็นแบบอย่าง ทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลาน ไม่ทำความชั่วสามานให้ลูกหลานเขาดูถูก นี่ญาติโยมกับมาเฮ็ดเป็นแบบอย่างนี่ก็เป็นการเผยแผ่กันเด้ เผยแผ่ ศาสนาพิธีเผยแผ่หลักคำสอนในทางพุทธศาสนา ให้คนได้เบิ่ง ให้ลูกหลานได้เห็น ได้เป็นแบบอย่างถ้าหากว่า จื้อจำ คำปากคำเว้าอันใดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟัง เฮาจื้อจำได้ก็ไปเว้าสู่ลูกสู่หลานฟังต่อไป ก็เป็นการเผยแผ่ไปอีก ทำเป็นแบบอย่างก็เป็นการเผยแผ่ คือพระอัสสชิออกบิณฑบาต อุปติสสะหรือว่าพระสารีบุตรเห็นจังซี่ก็เกิดความเลื่อมใส นั่นก็เป็นการเผยแผ่ส่วนหนึ่งคือการ การปฏิบัติเฮ็ดเป็นแบบอย่าง การเว้าการจา การซักส่วนอ้วนต้านเป็นการเผยแผ่ สุดท้ายแล้วหน้าที่ อันที่สี่ก็คือการปกป้องพระพุทธศาสนา นี่เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากว่าเฮาทำหน้าที่ทั้งสามประการมันก็เป็นการปกป้องคือกัน คนที่จะปกป้องพุทธศาสนาได้ก็ต้องศึกษา ต้องปฏิบัติ ต้องเผยแผ่มันจึงปกป้องได้ ถ้าคนบ่เคยศึกษาบ่เคยปฏิบัติ บ่สามารถที่จะเผยแผ่ได้มันก็ปกป้องบ่ได้ ปกป้องบ่ได้ ดังนั้น หน้าที่ อันสำคัญสี่ประการนี่แหละของเฮาชาวพุทธ รวมทั้งหมดเฮาชาวพุทธก็รวมหมดทั้งพระทั้งเณร ทั้งอุบาสกอุบาสิกา ก็มีหน้าที่สี่ประการนี้ นำกัน บ่แม่นว่าเฉพาะพระภิกษุสามเณรเนี่ย เป็นหน้าที่ที่เฮาชาวพุทธทั้งหมดนะ ที่จะต้องร่วมกันปฏิบัติหน้าที่นั้น ก็อนุโมทนาเพิ่มเติมนะอนุโมทนาเพิ่มเติม มีผู้มาร่วมบริจาคเออจังมือเศร้านี่ถ้าหากว่าโฆษกพออนุโมทนาได้ก็อนุโมทนาช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกานี่ก็ อ่านรายนามหรือว่าประชาสัมพันธ์แต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านใดแน่มากก็อนุโมทนาบางเทื่อเพิ่นก็รวบรวมมา ได้สิ่งได้ของมา คือจังหมู่บ้านนี่พี่น้องทางบ้านกลางใหญ่อย่างที่เว้าแล้ว บ้านกลางใหญ่นี่เพิ่นสิมีการ เลี้ยงไก่ไข่เพิ่นก็ได้ไข่มาโมทนา ได้มา หนึ่งพันห้าร้อย ฟองหมดนะ มื้อเช้านี่โยมก็ต้มใส่ ต้มเข่าใส่ไข่มาเนี่ยก็สิแม่นไข่บ้านกลางนี่แหละ หนึ่งพันห้าร้อย ฟอง ข้าวสารอีกห้ากระสอบผักหญ้าอาปีกอีกนับบ่ถ้วนหลวงหลายปัจจัยก็ ปัจจัยที่ได้มาจากบ้านกลางใหญ่ก็ หกพันห้าสิบ บาท ก็พอดีนักปฏิบัติธรรมก็มาร่วมอีกนักปฏิบัติธรรมมาจากบ้านกลาง มีแม่ อำไพรุ่นล่าหนึ่งร้อยบาทแม่ทวีคำดอนก็หนึ่งร้อยบาท แม่ถนอมพิมพ์พงษ์สามร้อยบาทแม่กรกฎหนึ่งร้อยบาท แม่สวัสดีอินพรมนี่ก็ห้าร้อยบาท ก็รวมแล้วเป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นในส่วนของพี่น้องทางบ้านกลางใหญ่ ดังนั้นก็เพื่อเป็นการ อนุโมทนาอนุโมทนาและก็เสริมศรัทธา ถ้าหากว่ามีโฆษกในช่วงเช้านี่ก็ เวลาเจ็ดนาฬิกาก็เริ่มประชาสัมพันธ์ได้นะ ถ้าหากยังบ่ทันมีครูบาอาจารย์เพิ่นมา ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเพิ่นก็ ระฆังดังพุ่นละเพิ่นจังสิขึ้นธรรมาสน์แต่เก่า ทางครูบาดำทาง มหาดอนเจ้าคณะตำบล เพิ่นก็สิสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันปกติแล้ว เพิ่นก็สิทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์อนุโมทนาแต่ว่า ฝ่ายญาติโยมนี่ หากมีโฆษกมีพิธีกรกับประชาสัมพันธ์ สิอ่านรายนามประกาศรายนาม หมู่บ้านก็ได้จังบ้าน หน้าแพงมื้อนี้มีบ้านโน่นสว่างหมู่สิบบ้านหน้าแพงหมู่สิบเอ็ดบ้านโคกน้ำสางหมู่เก้า บ้านหนองแสงหมู่แปดบ้านดอนม่วงหมู่เจ็ดจังซี่ เพิ่นมาบางเทื่อเพิ่นก็นำสิ่งของมานำปัจจัยมาก็อนุโมทนาให้เพิ่น เพื่อให้ทวยเทพเหล่าเทพา ได้ร่วมอนุโมทนานำเพื่อให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้ชื่นชมยินดี อันนี้ก็แนะกันไว้เนาะแนะกันไว้ เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติพอเฮ็ดพอทำได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็แล้วไป บางเทื่อก็เว้าไปจักหน่อยก็สุดแล้วสุดความคิด <laughs> สุดความคิดมันเว้าหลายบ่ได้ สุดความคิดก็ซอยกันหลายคนผู้ใดพอปากพอเว้าได้ก็ซักส่วนวนต้านกัน ส่วนราชการก็มีทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหวานใหญ่แล้วก็มีโรงเรียน บ้านหวานใหญ่โรงเรียนหวานใหญ่วิทยา โรงเรียน หวาน บ้านหวานน้อยสำนักงานเกษตรอำเภอหวานใหญ่สถานีตำรวจภูธร อำเภอหวานใหญ่ก็มารวมกัน ถวายความอุปถัมภ์ประจำมื้อวันที่สองมื้อนี้มื้อแรกแหกหมานเนาะ ถือว่ากิน หัวน้ำหวานเอ่อกินหัวน้ำหวานก้อนหมูได้นี่ผู้ใดมามื้อนี้ เอ่อ มามื้อนี้ก็ได้ทำบุญก้อนหมู่ แม่นหยังสิเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นก้อนเพิ่นบัดนี้ อันใดใหม่ๆอันใดดีๆงามๆก็สิได้ก้อนหมู่ เอ่อบ่ได้ของเก่า ก็ยังเอ่อเรื่องบุญคุณล้านนี่เด้บ่บุญคุณล้าน อัญญาโกณทัญญะ ก็มีดวงตาเห็นธรรมก้อนหมู่เห็นบ่ล่ะ มีดวงตาเห็นธรรมก้อนหมู่เพราะว่า ตาม มูลเหตุเรื่องเล่าเล่ามากอะ พยายามค้นหาอยู่อาจสิมาในอรรถกถาบ่หรือมาในเรื่องเล่าเล่ามากอะพยายามหาเบิ่งอยู่ แต่ก็เป็นเรื่องที่เล่าสืบกันมา ว่าสองพี่น้องเฮ็ดนาร่วมกัน ผู้เป็นน้องอยากถวายข้าวมธุปายาสเอาข้าวน้ำนมมาถวาย ผู้เป็นอ้ายก็เลยบ่อยากให้ถวายย่านเขามันตาย ผู้เป็นน้องก็เลยได้ถวายข้าวมธุปายาสเอาข้าวน้ำนม ได้เฮ็ดก้อนหมู่นะบัดเวลามีดวงตาเห็นธรรมก็มีดวงตาเห็นธรรมก้อนหมู่ ญาติโยมก็คือกันได้ถวายทานก้อนหมู่ก็ คงสิได้อานิสงส์ผลบุญอันใดมันดีมันงามก็สิได้ก้อนหมู่ ได้ก้อนหมู่ได้ก้อนเพิ่น ได้ได้แนวจบแนวงาม ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นอีหลีก็ให้คิดฮอดมื้อนี้ได้ โอ้แม่นความเว้าเพิ่นเว้าไว้ว่า ไปพบไปพ้อก้อนหมู่ได้จบได้แนวจบแนวงามก้อนเพิ่น ได้แนวดีก้อนเพิ่นบ่ได้แนวเหลือเลือก บางคนได้แนวเหลือเลือกได้เพิ่นเลือกแล้วหมดแล้วจังได้เออเพราะว่าบ่ได้เฮ็ด ในส่วนที่จะได้ของดีของงามไว้ก่อน อันนี้ก็อาจสิเป็นแนวนั้นเนาะอานิสงส์มันก็ส่งผลแนวนั้น อันนี้ก็อนุโมทนา หลังจากนี้ไปก็เตรียมน้ำเอาไว้เพื่อจะได้หยาดน้ำรับพร จากคณะสงฆ์นักปฏิบัติธรรม หลังจากที่เพิ่น ประเคนของทรัพย์เสร็จเรียบร้อย ญาติโยมก็สิได้กรวดน้ำรับพรตามลำดับต่อไป